สวัสดี ทุกคนนะครับ วันนี้เรามากันสองคนนะ มา กับพี่ต้อมนะครับ วันนี้เยาวรัตน์ไม่ได้มาด้วยนะครับติดธุระ ก็เดี๋ยว วันนี้จะไปไหนวะ <laughs> เอาเป็นว่า ไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวพี่ต้อมคิดอะไรได้ก็ ค่อยว่ากัน หรือเราจะไปกินไข่ลวกหินดาดพี่ เข้าบ้านแลง
ไข่ลวกหินดาดเหรอ ตรงไหนไข่ลวกหินดาดเขาลอยเหรอ
หินดาดดิ
ตรงไหนวะ
ไอ้เลยเขาพระบาทไปอะ
ไอ้ห้วยหินดาด
ห้วยหินดาด โอ้โห แดดแรงมาโคตรเร็วเลย ตอมเล็งใส่ไฟเขียวอีกแล้ว ทันไหม น่าจะทันนะ สามแยกนาตะขวัญ สิครับ
เปรี้ยงดีจริง
ฮะ
ตรงเป๊ะเลย
ทางโคตรตรงอ่ะเขาพระบาท10 โล บ้านแลง2 โล เราจะไปเขาพระบาทนะครับแล้วก็เลยไป ที่ห้วยหินดาด จุดมุ่งหมายที่ สร้างเอาไว้ <laughs> เมื่อสักครู่นี้เอง ตอนออกมายังไม่ใช่เส้นนี้นะ ข้างหน้าครึ้มเลยพี่ หรือมันก็ครึ้มของมันอยู่แล้ว ไม่น่าจะมีฝนหรอก อากาศอย่างนี้ <laughs> แม่งโคตรหอมไก่ย่างเลยวะ <laughs> สวยมาก อีก 500 เมตร ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนี้นานเหมือนกันนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> เอ้าเขาทำใหม่เหรอพี่ สวนนายเอกอะไรเนี่ย สวัสดีครับ เฮ้ย เอ้ย <laughs> เอ้ย <laughs> หลงคนลึก คนก็ปั่น ได้ไข่ลวกไปก็มีพลังนะครับ แต่เรายังไม่ได้กาแฟ เดี๋ยวแวะร้านกาแฟก่อน
คุยกับแม่ค้า
สวัสดีครับ ไปไหนกันครับ <laughs> สวัสดีครับ เนี่ย ตึงเกิน พี่ลงหน้านะ ไป หวังหมาพี่ <laughs> ลายเสือด้วย แล้วก็มาโผล่เจ็ดลูกเนิน สวัสดีครับ เลี้ยวนี่พี่ เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่ เลี้ยวซ้าย นี่คือการปั่นแบบ ไม่ได้วางแผนไว้นะครับ <laughs> ณตอนนี้ปั่นมาได้58กิโลนะครับ ยังไม่เจอร้านกาแฟนะ <laughs> เดี๋ยวจะกินข้างหน้านี้แหละ อยู่หน้าบ้านผมพอดีเลย สุดท้ายก็มากินที่บ้านเนาะ <laughs> ที่หน้าบ้าน มอไซค์มาพี่ น่าจะได้60โลนะครับวันนี้ เป้าหมายจริงๆตั้งไว้อยู่ที่50โล เป้าแบบหลวมๆเนี่ยไม่ได้แบบเจาะจงนะครับแล้วก็ เส้นทางก็ไม่ได้เจาะจง ปั่นตามใจตัวเอง ปั่นตามใจพี่ต้อมแล้วกัน <laughs> ร้อนจิ๋หาย <laughs> พี่ต้อมเขาอยากปั่นครับ <laughs> เขาบอกให้ได้ระยะเดี๋ยวเยาวรัตน์ว่าเอา อย่างน้อยเกิน50หน่อย
โลก็จะแลดู
<laughs> โอเคเดี๋ยวแวะกินกาแฟครับ กินกาแฟเปล่าตัวเล็ก
แล้วพวกเองอยู่ไหน
อยู่หน้าบ้านเนี่ยหน้าหมู่บ้านอ่ะ
ไหนไหนบอกว่าจะไป100 โลกัน
พี่ตามใจพี่ต้อมพี่ต้อมไม่ไปก็ไม่ไปหรอก
มันร้อนมันร้อน
แค่นี้แสดงว่า
กลัวจะลำบากคุณยาวปั่นไปรับ
พูดได้ก็ว่าและ50 โล60 โล
ร้านกาแฟอยู่หน้าหมู่บ้านพอดีนะครับ สบายหน่อย ปั่นแป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้ว ชิลๆนี่ซื้อสตรอเบอรี่ไปฝากลูกเลยนะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาถึง ตอนนี้นะครับกับระยะทาง อีก300เมตรจะ60กิโลนะครับ วันนี้ปั่น แบบไม่มีเป้าหมายเลย ไปเรื่อยๆตามใจพี่ต้อมเขา <laughs> โอเควันนี้ไปก่อนครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ